ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คุณทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ ว่าเฮาสิต่อท่อ PE จังไดโดยที่เฮาบ่ต้องใส่ข้อต่อสำหรับต่อ PE นะครับ ซึ่งก็เฮ็ดได้ง่ายๆพี่น้อง อันนี้ในกรในกรณีที่เฮาบ่มีข้อต่อนะครับ ผมสิสาธิตจากหน้างานจริงก็คือ ตอนนี้ระบบน้ำมินิสปริงเกอร์ของฝรั่งกิมจูอยู่สวน อ่ามันขาดนะครับ ขาดออกจากสามทางที่ต่อกับกับ พี วี ซี แล้วบัดนี้ สังเกตระยะนะครับ มันมาถึงก็เลยต้องใส่วิธีการต่อ PE นะครับ เพื่อที่เอามาเข้ากับ พี วี ซี นะครับ วิธีการต่อง่ายๆเลยพี่น้องนะครับ อันดับแรกอะ ให้พี่น้องทำการต่อ PE นะครับ ขนาดยี่สิบมิลเท่ากันนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็น PE ที่มีขนาดบางกว่านะครับ แถบขาวนะครับ แถบแดงมันที่หนานะครับ บานนี้วิธีต่อผมก็เห็นง่ายๆเองนะครับ ก็เอากาวนะครับ ทาจังน้อย นะครับ กาวทาจังน้อย กาวสำหรับเฮ็ดระบบน้ำประปาบ้านเฮานี่แหละครับ จากนั้นก็ ใส่ นะครับ PE นะครับ นี่ครับเสียบของทั้งสีเลยครับ เอาจนเขามั่นใจว่ามันแน่นครับ นี่ครับ บ่มีทางหลุดครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากหลุดก็เอาลวดนะครับมาผูก อ่ามาพันเพิ่มอีกนิดนึงเลยครับ แต่ว่าที่ผมเฮ็ดมา เส้นได้ขาดผมเฮ็ดแบบนี้นะครับ นี่เขาได้การ PE ที่มันระยะที่มันหายไปนะครับ จากนั้นผมก็จะเอา PE ฟังที่ต่อเนี่ย เข้ากับ พี วี ซี นะครับ ระบบน้ำก็เสร็จสมบูรณ์นะพี่น้องนะครับ ที่การเข้ากับทากาวน้อยครับ ทากาวเพื่อให้มันติดนิดน้อยนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับ พี วี ซี นะครับ แล้วก็ ดันเขาเลยนะครับผม ครับพี่น้องเรียบร้อยครับ นี่ครับ เท่ากับที่ได้การต่อนะครับ PE ที่มันขาดหายไปก็ เอา PE อีกตัวหนึ่งมาต่อแล้วก็ต่อของ พี วี ซี เป็นการเสร็จสิ้นนะพี่น้องนะครับจะได้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำว่าถ้าเฮาบ่มี นะครับ ขอต่อ PE เฮาสิใส่วิธีการแบบใด ง่ายๆพี่น้องหาวัสดุเหลือใส่จากในสวนเฮานี่แหละมาใส่นะครับ จะได้ขอบคุณหลายตามด้วยครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม